ด่านทีวีเนี่ยคิดหนักเลย ถ้ามันยิงไม่ทะลุเหมือนโฮมูระทำไงวะ โอเค ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร เอาไงเอากันใช่ไหม ไหนขอลองยิงดูหน่อย โอ้ยทะลุอยู่สบาย แต่ว่านะ มันมีเป็นชั้นเป็นเชิงอะดิใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ทำไงวะ อีกตัวนึงอะ โอ๊ย เมื่อกี้ยิงไปแล้วทำไมไม่โดนวะ อาจจะเสียเลือดเยอะมากเลยด้านเนี้ย เพราะว่าแบบ บินชน โอ๊ยเดี๋ยวกดผิด ไม่นะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่เสียอะไรนะคะ มันไม่เสียเลือดก็ถือว่าโอเค เราจะขอเดิน ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ทำแบบนี้เอาแล้วกัน ยืนพื้น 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 แล้วถ้ามันจะบินให้เรา ยิงหามัน อย่างนี้ ยิงสตันมันก่อนมันบิน นั่นน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ยกเว้นอย่างนี้ ยกเว้นอย่างนี้ ไม่ทัน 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 อุ้ย จากด้านหลังเหรอ เนี่ยมันชอบออกนอกแมปอะ งงมาก ฉันออกไม่ได้แล้วทำไมแกออกได้วะ ตายแต่ให้หมด โอ้โห ไม่ทันอะไร 27,000 แล้วอะ มันจะรอดไหมเนี่ย แพ้ทางพวกบินบนอากาศอะ นั้นเราจะแก้ไขปัญหาด้วยกันไม่สู้ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วย โดนผลัก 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 อุ๊ย มาดิ มาดิ บินมา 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 โอ๊ย บินมา บินมาอีก บินมาอีก ต้องทำยังไงวะ โอ๊ย เดี๋ยว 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 เกือบตก เกือบตก อุ๊ย มองไม่เห็นเลย ตาลายหมดเลยว่ามันตัวไหนมันจะบินบ้าง อือหือ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้โห เอาจริง มันแรงจริงนะแต่แบบสู้ตัวอย่างนี้ไม่ได้อะ ตัวที่ว่าหมายถึงแบบตัวอย่างเงี้ยมันช้านะคะ โอ้โห ถ้าอยากเป็นโฮมูระคือมันยัง มีความคล่องตัวสูงไง ไม่โดนใช่ไหม แต่มันไม่มีท่าโจมตีอื่นนอกจากการบินอะ โอ๊ย อันเนี้ยมันบินมาด้านหลังเราละเราเห็นแล้วอะ มันออกนอกแมปได้ขี้โกง เนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว เราโดดสวนมันตอนมันบินก็ตายอีก เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะบินน่ะ เฮ้ย บอสแล้วใช่ไหม ยังไม่บอส ลืมไปเลยมันต้องมีไฟฟ้าช็อต เอาวะ โอ๊ย อย่างนั้นก็ทีเดียวตายอ่ะ มันนั่น โอ้โหแค่สะกิดปลายตีนก็โดนเหรอวะ โอ้โห โอ๊ย ตายหาแล้วแล้วตอนไฟฟ้าตรง เนี้ยเราจะตายเอาอะ ใช่ไหมเราจะตายเอาได้นะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวถลายมาไกลเกินโดนช็อตนะเนี่ย เอาไงดีตายอีกแล้วอ่ะ คือแบบไม่มีที่อยู่เลย อือหือ โอ้ย โดนปลายปลายอีก ตายแล้ว โหแบบ สู้ไม่ได้จริงๆอะ เล่นยากเล่นยากเอาจริง เล่นจบไหมดีกว่า โอ้โห ไม่โดนอีก จะบ้าตายรายวัน เฮ้ยเครียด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  เปลี่ยนฝั่งบ้าง เปลี่ยนฝั่งยืนบ้าง ไม่นะ โอ้โห เห็นแล้วว่าจะบิน แต่แบบ โอ๊ย มา เอาไงเอากัน เอาไงเอากันวะ เออ มา มาดิ มาดิ เออ นั่นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ฉันยอมเสี่ยงชีวิตเว้ย โอ๊ย โดนขาดอันติอีก เออ เอาวะ ตาย น้อง วี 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 โอ้โห เอาจริง จะตายเอาดู ดำปืดเลย เล่นโฮมูระไม่ลำบากขนาดนี้นะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าโฮมูระแบบ น่าจะยากที่สุดแล้ว เพราะแบบน้องเลือดน้อย แล้วก็แบบ ตีก็เบา